โอเคครับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าข้อความอัตโนมัตินะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้าระบบแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับที่มุมขวาบนนะครับเข้ามาที่ตั้งค่าข้อความแบบนี้นะครับในส่วนของข้อความอัตโนมัตินะครับจะสังเกตว่าเราจะมีข้อความอัตโนมัติค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็มีหลายเคสมากๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับระบบเนี่ยจะมีการตั้งค่าเริ่มต้นเอาไว้ให้แล้วระดับหนึ่งนะครับแต่สำหรับบางร้านนะครับที่อยากจะได้ข้อความที่เป็นเฉพาะของร้านค้าตัวเองนะครับก็สามารถมาตั้งได้จากตรงนี้นะครับซึ่งข้อความอัตโนมัตินะครับที่ระบบมีณปัจจุบันมีอะไรบ้างนะผมพามาดูนะครับอันแรกนะครับเป็นข้อความ Finalize นะครับหรือข้อความเมื่อลูกค้าจองสินค้าได้นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะส่งนะครับในตอนที่ลูกค้านะครับจองสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่งยืนยันการจองผ่านใน Messenger นะครับหรือจะเป็นการ CF ในไลฟ์สดนะครับก็จะเป็นรับคำสั่งนี้เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งคำสั่งของ Finalize นะครับสำหรับสายไลฟ์สดเนาะผมจะต้องบอกก่อนว่าข้อความตัวนี้เนี่ยจะแสดงให้ลูกค้าเห็นก็ต่อเมื่อลูกค้ามีการทักแชทมาแล้วเท่านั้นนะครับซึ่งหากลูกค้าไม่ได้ทักแชทนะครับทางระบบเนี่ยจะส่งเป็นข้อความ Finalize 2นะครับก็คือข้อความที่เป็นตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายอีกครั้งนะครับว่าทำไมเราต้องแยกข้อความกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นข้อความที่ส่งตอนจบไลฟ์นะครับข้อความที่ส่งตอนจบไลฟ์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการส่งสรุปยอดเข้าไปนะครับก็จะเป็นข้อความในลักษณะนี้นะครับซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นปุ่มนะครับ finish button นะครับอันนี้นี่จะเป็นปุ่มนะครับที่เป็นให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปเพื่อแจ้งโอนได้นะครับจะเป็นปุ่มของลักษณะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มแบบนี้นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปเพื่อไปแจ้งโอนได้นะครับอันนี้เราก็สามารถตั้งค่าข้อความได้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นข้อความอัตโนมัตินะครับที่แจ้งเมื่อทางร้านค้านะครับมีการแก้ไขราคาในใบสั่งซื้อนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันจะแจ้งไปก็ต่อเมื่อเวลาที่แอดมินนะครับมีการแก้ไขรายการในบิลของลูกค้านะครับทางระบบเนี่ยมันก็จะมีการเด้งไปบอกลูกค้าอัตโนมัตินะครับ เช่นมีการแก้ไขราคาจาก100 บาทเป็น80 บาทอะไรประมาณนี้นะครับระบบก็จะเด้งไปบอกนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นข้อความอัตโนมัติเมื่อแอดมินมีการสร้างใบรายการใหม่ให้ลูกค้านะครับหรือสร้างออเดอร์ให้ลูกค้านั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาที่แอดมินสร้างออเดอร์ให้ลูกค้านะครับระบบเนี่ยก็จะเด้งไปบอกอัตโนมัติด้วยเหมือนกันนะครับถัดมานะครับจะเป็นข้อความเมื่อมีการเช็คยอดโอนนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ลูกค้าเนี่ยแจ้งโอนมาแล้วนะครับแล้วก็รอแอดมินยืนยันยอดโอนให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่แอดมินมีการตรวจสอบสลิปเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าแอดมินเนี่ยมีการกดยืนยันการโอนนะครับตัวระบบเนี่ยจะเด้งไปบอกลูกค้าอัตโนมัติเลยว่าทางร้านนะครับมีการรับโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตรวจสอบยอดโอนของบิลจุดๆๆแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับทางลูกค้าเองเนี่ยก็จะได้รู้ว่าโอเคทางร้านเนี่ยมีการรับยอดโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นข้อความอัตโนมัติเมื่อลูกค้ามีการอัปโหลดสลิปการจ่ายเงินนะครับตรงนี้นะครับเมื่อลูกค้านะครับมีการแจ้งโอนเงินผ่านบิลออนไลน์ที่ร้านส่งให้นะครับหลังจากที่ลูกค้ามีการแนบสลิปให้เรียบร้อยแล้วกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อลูกค้ากด save นะครับหรือกดส่งแจ้งโอนมาให้ทางร้านนะครับ ตัวระบบเนี่ยจะเด้งไปบอกลูกค้าอัตโนมัติเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางร้านได้รับการแจ้งโอนของคุณเรียบร้อยแล้วกรุณารอทางร้านเช็คยอดโอนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้ลูกค้านะครับโดยปกติแล้วนะถ้าลูกค้าแจ้งโอนเงินเข้ามา แล้วไม่มีข้อความอะไรบอกลูกค้าเลยนะครับลูกค้าเนี่ยก็จะทักเข้ามาถามซ้ำนะครับว่า พี่โอนเงินแล้วเห็นหรือยังพี่โอนเงินแล้วเห็นหรือยังซึ่งมันทำให้แอดมินเนี่ยเคลียร์แชทยากกว่าเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อความเด้งไปบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นข้อความอัตโนมัตินะครับเมื่อมีการส่งเลขพัสดุให้ลูกค้านะครับข้อความตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับร้านค้าก็จะมีการใส่ข้อความของตัวเองเข้าไปนะครับเช่นลูกค้าสามารถเช็คเลขพัสดุได้ในช่วงเย็นของวันถัดไป นะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ Payment Reject นะครับข้อความอัตโนมัติตัวนี้นะครับจะส่งไปให้ลูกค้าก็ต่อเมื่อเวลาที่ลูกค้าเนี่ยแจ้งโอนเงินมานะครับแล้วสลิปที่แนบมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่นะครับ ทางแอดมินเองเนี่ยเมื่อเจอแล้วว่าสลิปเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าไม่พบการโอนเงินนั้น เมื่อแอดมินกดปฏิเสธไปนะครับระบบเนี่ยมันจะเด้งไปบอกลูกค้าทันทีเลยว่าแอดมินเนี่ยมีการกดปฏิเสธการโอนเงินนะครับแล้วก็มันจะเด้งไปบอกให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินเข้ามาใหม่ผ่านลิงก์แจ้งโอนนะครับตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าข้อความได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นข้อความตอบกลับเมื่อลูกค้ามีการพิมพ์เข้ามาคำว่าสรุปยอดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับระบบของเราเนี่ยรองรับการพิมพ์คำว่าสรุปยอดด้วยนะครับซึ่งการพิมพ์สรุปยอดเนี่ยมันจะมีการสรุปรายการสั่งซื้อไปให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่ทำระบบไลฟ์สดนะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อลูกค้ามีการพิมพ์คำว่าสรุปยอดเข้ามานะครับระบบเนี่ยมันจะเด้งบอกเลยว่าคุณลูกค้าสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถตั้งค่าข้อความได้นะครับและมันก็จะบอกรายการที่เป็นกล่องเป็น button แบบนี้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ถ้าทางร้านนะครับมีการใส่รูปนะครับมันก็จะโชว์รูปด้วยเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับข้อความตอบกลับเมื่อลูกค้าพิมพ์สรุปยอดแต่ยังไม่มีสินค้านะครับ ในกรณีที่ลูกค้าพิมพ์คำว่าสรุปยอดมานะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้มีการจองสินค้าเข้ามาหรือยังไม่ได้มีการเปิดบิลนะครับตรงนี้นะครับระบบเนี่ยมันก็จะมีการเด้งไปบอกนะครับว่ายังไม่มีสินค้าในขณะนี้นะครับซึ่งข้อความตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกันนะครับซึ่งบางร้านเนี่ยก็จะมีการใส่ข้อความประมาณว่าขณะนี้พี่ยังไม่มีรายการ CF กรุณา CF ใหม่ได้เลยค่ะอะไรประมาณนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับถัดมานะครับจะเป็นข้อความอัตโนมัติแจ้งลูกค้าเมื่อมีการลบสินค้าในใบสั่งซื้อนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาที่แอดมินนะครับไปแก้ไขรายการบิลของลูกค้านะครับ ซึ่งแอดมินเนี่ยอาจจะมีการลบรหัสสินค้านั้นทิ้งสักหนึ่งรหัสนะครับอาจจะเนื่องจากว่าสินค้ามันมีตำหนิหรือว่าไม่มีของอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อแอดมินเนี่ยมีการลบสินค้าในบิลนะครับระบบเนี่ยมันจะเด้งไปบอกลูกค้าอัตโนมัติเลยนะครับว่า มีการแก้ไขบิลหรือมีการลบรายการสินค้านั้นๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้แอดมินเนี่ยไม่ต้องไปนั่งแจ้งเตือนลูกค้าไม่ต้องไปนั่งพิมพ์หาลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ระบบจะเด้งไปบอกอัตโนมัตินะครับถัดมานะครับข้อความเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงราคาของสินค้าโดยจะทำการส่งไปที่ลูกค้าทุกคนที่ซื้อสินค้าชนิดนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยในเคสนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับสมมุติรหัส test 01นะครับมีคนจองไปทั้งหมด5คนนะครับราคาสินค้าเนี่ย100 บาทนะครับแต่ในกรณีที่ร้านค้านะครับมีการแก้ไขราคาที่สต็อกตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ร้านค้าเนี่ยอยากจะลดราคาให้ลูกค้าทุกคนนะครับจาก100เป็น90 บาทนะครับเมื่อร้านค้ามีการแก้ไขราคาจากสต็อกตรงนี้นะครับ ตัวระบบเนี่ยมันจะเด้งไปบอกลูกค้าทั้งหมด5คนที่จองเลยนะครับว่าร้านค้าเนี่ยมีการแก้ไขราคาสินค้าจาก100 บาทมาเป็น90 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ในกรณีที่ร้านค้านะครับเปิดจองให้ CF สินค้า นะครับแล้วแอดมินนะครับมีการเปิดในราคาที่ผิดนะครับยกตัวอย่างเช่นลูกค้าเนี่ย CF มาแล้ว100คนนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันใส่ผิดนะครับจาก100 บาทเนี่ยจริงๆควรจะเป็น120 บาทนะครับ แทนที่แอดมินเนี่ยจะต้องมานั่งแก้ไขทีละคนนะครับตัวนี้เนี่ยระบบสามารถทำได้ตรงที่ว่าแอดมินมาเปลี่ยนราคาที่สต็อกตรงนี้นะครับแล้วระบบเนี่ยมันจะเด้งไปบอกลูกค้าอัตโนมัติเลยนะครับพร้อมกับในบิลของลูกค้าเนี่ยก็จะมีการแก้ไขราคาอัตโนมัติด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะสะดวกมากนะครับสำหรับร้านค้าที่ทำไลฟ์สดนะครับหรือร้านค้าที่มีการเปิดบิลจำนวนมากๆแล้วมีการใส่ราคาผิดนะครับระบบเนี่ยจะมีการเด้งไปบอกลูกค้าอัตโนมัติเลยนะครับแอดมินไม่ต้องมานั่งไล่ตอบไล่ตามแจ้งลูกค้าทีละคนนะครับถัดมานะครับข้อความที่ส่งตอนจบไลฟ์นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ มันจะสรุปรายการไปให้ทั้งหมดนะครับพร้อมกับยอดโอนเงินนะครับเลขบัญชีธนาคารด้วยนะครับแล้วก็จะมีลิงก์แจ้งโอนเงินด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สะดวกในการโอนเงินผ่านลิงก์แบบนี้นะครับเขาก็จะสามารถคลิกลิงก์นะครับเข้ามาโอนเงินกันได้นะครับหรือถ้าลูกค้าคนไหนนะครับอาจจะอายุเยอะแล้วโอนผ่านลิงก์ไม่เป็นนะครับเขาก็จะเอาก๊อปบัญชีธนาคารพวกนี้เนี่ยเอาไปโอนเงินกันข้างนอกอีกรอบหนึ่งได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายการสรุปยอดสำหรับฟังก์ชันไลฟ์สดนะครับสำหรับคนที่ทำไลฟ์สดไปแล้วกดสรุปยอดนะครับก็จะได้กล่องข้อความตัวนี้ไปนะครับลูกค้าก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับถัดมานะครับข้อความตอบกลับสำหรับลูกค้าที่ไม่ทักแชทนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไว้ในช่วงนี้นะครับซึ่งในเคสนี้นะครับผมบอกเลยว่าจะเกิดเฉพาะลูกค้าที่ทำไลฟ์สดเท่านั้นนะครับซึ่งการไลฟ์สดนะครับจะเป็นการยืนยันยอดอัตโนมัติเข้าแชทลูกค้านะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าทาง Facebook นะครับมีนโยบายเอาไว้ว่าถ้าลูกค้าไม่ทักแชทนะครับทางระบบเนี่ยจะสามารถส่งข้อความไปหาลูกค้าได้แค่1ครั้งและการส่งข้อความนี้นะครับจะต้องขอโควต้าจาก Facebook ในการส่งด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นในเรื่องของนโยบายความเป็นส่วนตัวของลูกค้านะครับแต่ในกรณีที่ถ้าลูกค้าทักแชทมาแล้วนะครับการส่งข้อความเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และถ้าลูกค้าทักแชทมานะครับข้อความอัตโนมัติทั้งหมดเลยจะสามารถส่งไปหาลูกค้าได้ถูกต้อง 100% นะครับ แต่ในเคสที่ลูกค้าไม่ทักข้อความมานะครับ ระบบเนี่ยจะสามารถส่งยืนยันการจองไปให้ลูกค้าได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้น นะครับ และการส่งข้อความอัตโนมัติทั้งหมดในนี้นะครับ ระบบจะไม่สามารถส่งได้เด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ทำไลฟ์สดนะครับ แจ้งลูกค้านะครับให้ทักแชทก่อน CF นะครับ ถ้าลูกค้าทักแชทมาแล้วนะครับ การทำงานหลังบ้านของแอดมินหลังจากที่เราไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะง่ายมากๆนะครับ แต่สำหรับใครที่ยิงโฆษณานะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการคุยผ่านแชทอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกฟังก์ชันสามารถใช้งานได้ทั้งหมด 100% นะครับ ซึ่งสำหรับข้อความตอบกลับสำหรับลูกค้าที่ไม่ทักแชทนะครับ เนื่องจากว่าถ้าลูกค้าไม่ทักแชทมาเนี่ยข้อความอื่นๆนะครับมันจะไม่ส่งไปให้นะครับแอดมินจะทำงานยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมแนะนำให้มากดแก้ไขตรงนี้นะครับ และผมก็แนะนำนะครับว่าให้กับร้านที่ทำไลฟ์สดนะครับ ในส่วนข้อความ Final Live 2 ตัวนี้นะครับให้ใส่เลขบัญชีธนาคารไปได้เลย เพราะว่าในกรณีที่ลูกค้าไม่ยอมทักแชทมาเนี่ยเราจะไม่สามารถคุยอะไรกับลูกค้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้า CF ได้แล้วนะครับใส่เลขบัญชีธนาคารไปเลยครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถแจ้งเตือนอะไรได้ แล้วกลัวว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้รับเลขบัญชีธนาคาร เพราะฉะนั้นใส่เลขบัญชีธนาคารไปตั้งแต่แรกเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ยอมทักแชทก่อน CF ถัดมานะครับในส่วนสุดท้ายนะครับระบบ SOS Message นะครับตัวระบบ SOS นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับร้านค้าที่ทำไลฟ์สดนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าร้านค้าที่ทำไลฟ์สดเนี่ยลูกค้าจะต้องทักแชทก่อน CF นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปริมาณแชทที่ไลฟ์ในแต่ละวันเนี่ยมันจะเยอะมากๆเป็นพันๆคนเลยท่านสำหรับร้านใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีเป็นหมื่นๆข้อความเลยนะครับปัญหาก็คือว่าเวลาที่ลูกค้าต้องการคุยกับแอดมินด่วนนะครับหรือต้องการคุยกับแอดมินทันทีตอนนี้นะครับ แอดมินเนี่ยจะไม่เห็นข้อความของลูกค้าที่มีปัญหาเหล่านั้นเลยเพราะว่าข้อความมันเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฟังก์ชัน SOS นะครับเมื่อลูกค้าพิมพ์คำว่า SOS แล้วก็ขีดมานะครับ ระบบเนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้านี้ทันทีก็คือปุ่มตัวนี้นะครับ เมื่อลูกค้ามีการพิมพ์เข้ามานะครับมันจะเด้งเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผมจะเห็นทันทีเลยว่าใครมีการพิมพ์อะไรเข้ามานะครับจะเห็นเลยว่าพิมพ์เข้ามาตอนเวลากี่โมงแล้วก็พิมพ์เข้ามาว่าอะไรนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับเมื่อทางแอดมินเนี่ยได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้แล้วนะครับเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นกล่องข้อความของลูกค้าเลยว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรถึงพิมพ์คำว่า SOS เข้ามานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นกันทันทีเลย นะครับแบบนี้นะครับสินค้าไม่ครบนะครับลูกค้ามีการแจ้งมาเราก็จะรู้ได้ทันทีเลยนะครับซึ่งข้อความตอบกลับอัตโนมัติของ SOS ตัวนี้นะครับก็สามารถแก้ไขข้อความได้นะครับอันนี้ก็จะมาแก้กันตรงนี้นะครับโอเคครับสำหรับการแก้ไขข้อความก็จะประมาณนี้นะครับก็ร้านค้าแต่ละร้านแต่ละแบบแต่ละช่องทางการขายเนี่ยก็มาลองตั้งค่าข้อความให้เป็นของตัวเองได้นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าร้านค้าเนี่ยตัวเองทำธุรกิจด้านไหนนะครับแล้วก็สามารถมาตั้งค่าข้อความให้เป็นของตัวเองได้ในนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับข้อความอัตโนมัติทั้งหมดในนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า Facebook เนี่ยเขาทำเอาไว้ให้กับเพจนะครับสามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่ง Facebook นะครับมีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวนะครับว่าคุณสามารถใช้งานได้ แต่คุณห้ามละเมิดเงื่อนไขนี้ นั่นก็คือการส่งข้อความอัตโนมัตินะครับ ต้องเป็นการส่งข้อความที่ไม่เป็นการเชียร์ซื้อเชียร์ขายนะครับ หรือเป็นการแจ้งโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าการเชียร์ซื้อนะครับ การเชียร์ขายหรือการแจ้งโปรโมชั่นเนี่ย Facebook เขาต้องการให้คุณเนี่ยไปยิงโฆษณาของ Facebook เท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ข้อความอัตโนมัติเหล่านี้นะครับ มีเอาไว้เพื่อให้อำนวยความสะดวกกับลูกค้าเท่านั้น ไม่อนุญาตให้มีการเชียร์ซื้อหรือเชียร์ขายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการตั้งข้อความอัตโนมัติก็ใช้ความระมัดระวังในการตั้งข้อความกันเนาะอย่าเชียร์ซื้อขายที่แบบ hard sell มากๆนะครับ เพราะว่าทาง Facebook เองนะครับเขาจะมีบอทนะครับในการตรวจข้อความอัตโนมัติเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับการตั้งค่าข้อความอัตโนมัติก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ